สวัสดีค่ะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับวัดเขาหน่อ วัดเขาหน่อตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสามสิบสาม บ้านเขาหน่อ หมู่ที่สอง ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ไร่ สามงาน ยี่สิบสอง ตารางวา อาณาเขตติดต่อ ด้านเหนือยาว ห้าร้อย วา ติดต่อกับภูเขาทิศใต้ยาว สี่ร้อย ติดกับทางสาธารณะทิศตะวันออกยาว แปดสิบ วา ติดต่อกับลำคลอง ทิศตะวันตกยาว ยี่สิบ วา ติดต่อกับภูเขา มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน สี่ แปลง เนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ แปด ตารางวา ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันอันได้แก่ เขาหน่อ เขาแก้ว เขาคลาน เขาขี้ตอก เขาเขียว เขากระเด็น และเขานางพันธุรัตน์ โดยเฉพาะเขาหน่อ มียอดเขาที่สูงที่สุดในบรรดาที่อยู่บริเวณเดียวกัน อีกทั้งมีรอยพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานอยู่บนยอดเขามาตั้งแต่โบราณกาล จึงได้นำชื่อของเขาลูกนี้มาตั้งชื่อของวัดว่าวัดเขาหน่อ ประวัติวัดเขาหน่อสร้างขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แต่จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบ เช่นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ถ้วยชามสังคโลก รอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดเขาหน่อ และพระพุทธไสยาสน์ในถ้ำพระนอน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีหรือประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปีมาแล้ว ราวในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินมายังวัดนี้ มาทรงเยี่ยมพระสงฆ์นิกรทางชลมารค โดยได้เสด็จจากท่าน้ำบ้านแดนตอนย่ำรุ่งแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปตามถนน จนถึงวัดเขาหน่อระยะทาง แปดสิบเจ็ด เส้น เสด็จขึ้นเขาทรงฉายพระรูปแล้วประทับที่ถ้ำพระไสยาสน์หรือว่าถ้ำพระนอน จนถึงเวลาสามโมงเศษจึงได้เสด็จกลับ วัดเขาหน่อได้รับพระราชทานวิสุงคามวัดศรีมาเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาอุโบสถชำรุดทรุดโทรมทางวัดได้จัดการทำบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ และได้รับพระราชทานวิสุงคามวสีมาอีกครั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ความสำคัญในสมัยโบราณเมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนห้าของทุกปี จะมีชาวบ้านซึ่งอาศัยอยู่ในละแวกนั้นและใกล้เคียงเช่นพิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก ชัยนาท ลพบุรี หรืออุทัยธานี ตลอดจนถึงนครสวรรค์จะเดินทางมานมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาหน่อ สมัยก่อนการคมนาคมไม่สะดวกต้องเดินเท้า ด้วยการทำเป็นเชือกห้อยลงมา เพื่อให้คนที่ขึ้นไปก่อนหย่อนลงมาข้างล่าง มีการหยุดพักแรมจงตรงเชิงเขานางพันธุรัตน์ก่อนรุ่งเช้าจึงขึ้นบนเขาหน่อและแวะนมัสการพระพุทธไสยาสน์ในถ้ำพระนอน จากนั้นก็จะปีนขึ้นไปบนยอดเขาปิดทองนมัสการรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่บริเวณนั้น สมัยก่อนยังไม่มีทางเดินขึ้นเขา เวลาจะขึ้นจะต้องมีคนอาสาปีนขึ้นไปคนหนึ่งก่อนแล้วเอาเชือกมัดไว้กับก้อนหินก้อนใหญ่บนยอดเขาจากนั้นคนอื่นๆก็ไต่เชือกตามขึ้นไป ใครได้ขึ้นไปนมัสการปิดทอง ถือว่าเป็นคนมีบุญมาก เพราะว่ามันขึ้นยาก ปัจจุบันเนี้ยการไปวัดเขาหน่อสะดวกสบายมาก มีถนนลาดยางแยกจากถนนพหลโยธินเข้าถึงวัดประมาณ สองกิโลเมตร มีบันไดขึ้นไปถึงถ้ำพระนอนและมีทางเล็กๆขึ้นไปบนยอดเขา ถึงที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท โดยไม่ต้องไต่เชือกและไม่มีอันตรายเหมือนสมัยก่อน วัดเขาหน่อนอกจากเป็นสถานที่สงบวิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมแล้วยังมีธรรมชาติที่สวยงามของป่าเขา และถ้ำน้อยใหญ่มากมาย เป็นที่ท่องเที่ยวที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งท่องเที่ยวไว้แล้ว ถ้ำบริเวณเขาหน่อก็จะมีถ้ำพุทธไสยาสน์หรือว่าถ้ำพระนอนเป็นที่สักการะของชาวบ้านและละแวกใกล้เคียง นอกจากนี้ก็จะมีถ้ำปลา ถ้ำเพชร ถ้ำเทวดา ถ้ำกาหลง ถ้ำเขาทะลุ ถ้ำจระเข้ ถ้ำลับแล แต่ละถ้ำเนี่ยมันจะอยู่คนละคนละมุมคนละที่ มีถ้ำ ถ้ำน้ำหรือว่าถ้ำวารีสวรรค์ เป็นถ้ำที่มีหยดน้ำ หยดย้อยลงมาจากหน้าผาลงสู่พื้นถ้ำกลายเป็นแอ่งน้ำใส ถ้ำค้างคาวอยู่ที่เขาแก้วใกล้กับวัดเขาหน่อ ภายในถ้ำมีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมาก เวลาใกล้ค่ำค้างคาวจะออกหากินทยอยกันบินออกนอกถ้ำมองเห็นเป็นแนวโค้งสีดำปน ไปจนสุดลูกหูลูกตา เป็นภาพที่น่าชมยิ่งนัก ถ้ำชีปะขาวเป็นถ้ำที่เคยมีชีปะขาว
โอ้ความไปไกลมากเลยมันจะมาไม่ทัน
มาเร็ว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  เห็นหลายตัวแล้วขึ้นไปอยู่บนเขาโน่นตัวแบบอย่างละตัวอย่างละตัว
แบบ
ไอเนี้ยตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ตัวเล็กๆไอ้นู้นตัวใหญ่อยู่ข้างบน
บางทีเขาหิวอะค่ะเขา
เหมือนเหมือนได้อาบน้ำเลยไปปีนเขามา
ขึ้นไปคนเดียวไงโยม
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
หอบแต่ว่าชอบอ่ะมันมีความสุข
มันมีลูกสูงอีกอันนึงนะคะ
ใช่เห็นแล้วค่ะแต่ว่ากลัวค่ำเดี๋ยวไปถ่ายค้างคาวไม่ทัน
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายค้างคาว
ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วค่ะเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวจะเดินออกไป เพราะว่ารถอยู่ที่ร้าน
อีกสักแป๊บนึงก็ราคาออก
ได้ได้ให้ให้เขาอีกร้อยก็ได้
ค่ะ
ให้เป็นขนมบ้างก็ได้ค่ะ เขายังไม่อิ่มโน้นทางโน้นยังไม่ได้เลยอ่ะ
จะเอาถุงละร้อยมาดิ ขนมถุงใหญ่ไปเลย
สงสารโน้นที่อยู่ไกลๆเพิ่งจะมายังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาเรียกมาเร็วมาไว้
มาเลย
เฮ้ยเราก็ต้อง
คราวที่แล้วซื้อหลายเจ้าวันนั้นห้าหกร้อยมั้งซื้อตั้งแต่นู้นละมาเลย
หนูบอกตรงเลยนะข้างในอะไม่ค่อยได้กันหรอกค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะให้ตรงโน้นนะคะให้ที่ปากทางมากกว่า
ใช่ค่ะ โอ้โหนี่มันจะ
เออนั่นแหละเขาจะได้หลาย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 ตัวเนาะสงสารเขา
ใช่ค่ะ
โน่นมาเป็นแถวแล้วมาไอตัวนี้อยู่ข้างบนแล้วจะได้กินไหมเนี่ยลงมาสิ
ถ่ายรูปเลย
ลงมาสิลงมาลงมาเร็ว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 
วางไว้แล้วหมดเลย ถ้าเป็นถั่วมันจะเฟี้ยงได้ไกลหน่อยค่ะ มันจะไปได้ไกลๆ ถ้าขนมมันเบา
ไม่ใช่อะไร ตังอภรหยอดตามไอ้นั้นน่ะที่เขามีเหมือนตรงเนี้ย
ค่ะ
เขาจะมีเหมือนบาทมีอะไรอยู่แล้วก็หยอดแลกแบงค์ยี่สิบมาสำหรับหยอด
เฮ้
อุ้ยดูตัวนั้นที่อยู่หลังแม่เขาอะเอาแล้วแม่เขาเป็นแผลเหรอนะ
อ๋อลิงพวกนี้คือคือเขานั่งมาก
โอ้ ก็เลยเป็นแผลแผลทับอืม
ถ้าตัวเมียจะเป็นตูดแดง ถ้าถ้าตัวผู้จะไม่แดงค่ะถ้าตัวเมียตูดจะแด้ง
โอ